สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องกล้องเว็บแคมนะครับสั่งซื้อมาจากในเว็บ Shopee นะครับราคา สามร้อยสิบเก้า บาทนะครับมีค่าจัดส่งอีก ยี่สิบสาม บาท รวมเป็นนะครับ สามร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตอนสั่งซื้อนะครับเขาบอกว่าเป็นกล้องยี่ห้อ Xiaovv นะครับแต่ว่าพอแกะออกมาแล้วก็ขึ้นเป็นเว็บแคมแบบนี้นะครับ มีแค่นี้เองครับแล้วก็ ในกล่องนะครับ สาย USB ยาวแค่ไหนยาวกี่เมตรนะครับสายจะมีความยาวอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนติเมตรตรงนี้นะครับจะเป็นฐานสำหรับเสียบกับจอภาพนะครับปรับมุมก้มเงยได้นะครับ นะครับอยากจะให้เอียงซ้ายนะครับอยากจะให้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับก้มหรือเงยขึ้นนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับมีฟิล์มอยู่สองชิ้นนะครับก็คือ ฟิล์มบริเวณเลนส์โฟกัสนะครับ แล้วก็ฟิล์มอีกชิ้นนึงนะครับจะอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าของตัวกล้องนะครับที่เป็น body นะครับ อย่าลืมลอกออกด้วยนะครับ ตอนนี้จะทดสอบโดยกล้องของเครื่อง iMac ก่อนนะครับนี่คือภาพของกล้อง iMac ที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้เลื่อนปิดกล้องนะครับเลื่อนเปิดกล้องนี่นะครับ นี่นะครับเลื่อนปิดกล้องผมเลื่อนเปิดกล้องนะครับ ปิดไปก่อน คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาใช้กล้องเว็บแคมของตัวนี้บ้างนะครับไมโครโฟนก็จะเซตเป็นของกล้องเว็บแคมตัวนี้เลยนะครับมีไมโครโฟนในตัวนะครับ นี่นะครับเลือกไว้แล้วแล้วก็เปลี่ยนมาใช้กล้องของเว็บแคมนะครับ สังเกตภาพที่ได้นะครับก็จะซูมเต็มหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ มีเลือก Quality ด้วยนะครับ Quality ก็จะมี High กับ Maximum นะครับผมทดสอบ Maximum นะครับ ก็เหมือนขยายขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเป็น High จะดีกว่านะครับ ดูนะครับว่าดีเลย์หรือเปล่านะครับ มีทั้งเสียงจากไมโครโฟนของกล้องแล้วก็ไมโครโฟนจากของเว็บแคมนะครับเดี๋ยวจะตัดสลับกันนะครับ ว่าเสียงจากไมโครโฟนของเว็บแคมเป็นยังไงนะครับ ผมจะกดอัดเลยนะครับแล้วก็จะพูดปกตินะครับตอนนี้ระยะห่างนะครับก็คือเป็นการพูดอยู่ระหว่าง หนึ่งช่วงแขนนะครับกับตัวกล้องนะครับที่เราเซตว่าให้บันทึกเสียงด้วยแล้วก็ให้บันทึกภาพด้วยนะครับ ผมกด stop นะครับ เรามาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ พูดปกตินะครับ ตอนนี้ระยะห่างนะครับ ก็คือเป็นการพูดอยู่ระหว่าง หนึ่งช่วงแขนนะครับ กับตัวกล้องนะครับที่เราเซตว่าให้บันทึกเสียงด้วยแล้วก็ให้บันทึกภาพด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการทดสอบโดยคร่าวๆนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ